กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Lady First ค่ะคุณผู้ชมค่ะการใช้ชีวิตประจำวันของคนเราในปัจจุบันท่ามกลางสภาพสังคมที่ต่างก็เร่งรีบเหลือเกิน อีกหนึ่งโรคที่รู้ว่าแต่ละคนอาจจะมีโอกาสได้เป็น หรือบางท่านอาจจะเคยเป็น แล้วก็กำลังรักษาอยู่โชคดีหน่อยหลายท่านก็อาจจะรักษาจนหายไปแล้ว ก็คือโรคที่เกี่ยวข้องกับการเดินของเรา มันจะเป็นข้อเท้าแพลงหรือกระดูกร้าวโรคที่ว่านี้จะมีความร้ายแรงมากน้อยแค่ไหน และเราเองจะมีส่วนป้องกันดูแลตัวเองอย่างไร วันนี้มาร่วมพูดคุยหาคำตอบหาความชัดเจนเพิ่มเติมกับทางด้านของอาจารย์นายแพทย์ลิขิตรักพลเมืองจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกคุณหมอไปเลยนะคะ
ครับ
ดูจากชุดดูจากอะไรแล้ววันนี้รู้สึกว่ามีหมออยู่ใกล้ๆแล้วอุ่นใจ
ครับอืม
เราเกริ่นกันไปแล้วล่ะเรื่องของไม่ว่าจะกระดูกร้าวข้อเท้าแพลงสองอย่างนี้สองอาการนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะสาเหตุของการเกิดโรค
ครับ ก็ส่วนใหญ่การเกิดโรคก็คือจากการใช้งานในชีวิตประจำวันที่เร่งรีบนะครับปัจจุบันเราก็มีความรีบร้อนตารางเวลาเราก็แน่นทุกวันนะครับการเร่งรีบแบบนี้ก็ทำให้เราเกิดการสะดุดได้ง่ายรวมทั้งการใช้ที่ใส่รองเท้าส้นสูงหรืออาจจะต้องใช้ในการเดินหรือว่าในทางเดินที่ไม่เรียบร้อยรวมทั้งสภาพรองเท้าแล้วก็สภาพทางเดินด้วยเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยที่จะทำให้เกิดอาการหรือว่าเกิดภาวะโรคนี้ได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะพอฟังจากที่คุณหมอบอกเราก็จะเข้าใจแล้วว่าเอ๊ะมันต้องเกิดจากการที่เราเดินไปแล้วเราไปสะดุดแล้วหกล้มหรือเปล่ามันถึงจะเกิดอาการข้อเท้าแพลงหรือกระดูกร้าวมันจำเป็นไหมคะ
ก็จริงๆ อีกอันหนึ่งก็คือที่เราพบบ่อยก็คือการเล่นกีฬานะครับไม่ว่าจะกีฬาที่ต้องอาศัยการกระโดดแบดมินตันเทนนิสหรือแม้แต่กระทั่งบาสเกตบอลวอลเลย์บอลพวกนี้ก็ทำให้เกิดอาการข้อเท้าแพลงได้เช่นกันรวมถึงบางครั้งถ้ารุนแรงมากก็กระดูกข้อเท้าหักได้ครับ
อืม อ๋อแสดงว่าเราต้องทำความเข้าใจว่าอย่างข้อเท้าแพลงคือมันเกิดอาการที่ข้อเท้าใช่ไหมคะแล้วอย่างกระดูกร้าวมันเกิดส่วนไหนได้บ้าง
ใช่ครับ ก็ส่วนที่ข้อเท้าเหมือนกันนะครับแล้วก็บางส่วนเกิดที่กระดูกของนิ้วเท้าได้เลยนะครับ
อืม อ๋อแล้วสัดส่วนการบาดเจ็บระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง
ครับ
ส่วนใหญ่เพราะว่าคุณผู้ชมส่วนใหญ่น่าจะเป็นเหมือนกันนะเวลาที่เราดูละครผู้หญิงจะเป็นตัวละครโดยเฉพาะนางเอกก็จะข้อเท้าแพลงแล้วแล้วพระเอกก็จะมาพยุงเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะการเดินแล้วสะดุดมันแพลงได้เลยเหรอคะ
ครับ ก็ส่วนใหญ่ถ้าสะดุดแล้วข้อเท้าบิดแรงๆหรือบิดหมุนมากๆหรือว่าสะดุดแล้วก็มีการตกจากที่สูงลงด้วยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำให้เส้นเอ็นฉีกขาดได้หรือแม้กระทั่งบางครั้งกระดูกข้อเท้าหักได้เช่นกัน
อืม อืม
แต่ว่าในสัดส่วนเนี่ยผู้ชายกับผู้หญิงก็พบได้พอๆกันนะครับ
ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่ากิจวัตรหรือว่าขณะนั้นต้องรีบร้อนแค่ไหนนะครับ
อืมแล้วความร้ายแรงของโรคอะคะสมมุติว่าเราเป็นข้อเท้าแพลงแล้วตรวจไปตรวจหาหมอมาว่ากระดูกร้าวเราจะต้องจำเป็นจะต้องวิตกกังวลกับมันมากมากขนาดไหน
ครับ ถ้าข้อเท้าแพลงเพียงอย่างเดียวก็ไม่น่าต้องวิตกมากนะครับก็สามารถรักษาด้วยการไม่ผ่าตัดหรือว่าการใส่เฝือกได้ แต่ว่าถ้าเป็นกระดูกหักด้วยเนี่ยบางครั้งบางคราวมันทำให้ตัวกระดูกเนี่ยหักและมีการเคลื่อนไปหรือว่าข้อเท้าไม่มั่นคงอันเนี้ยอาจจะมีความจำเป็นต้องผ่าตัดใส่เหล็กเข้าไปยึดเพื่อทำให้กระดูกหายแล้วก็กลับมาเดินได้เป็นปกติครับ
ค่ะ แสดงว่าแบบนี้ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้หญิงจะต้องใส่รองเท้าส้นสูงเสมอไปเพราะถึงแม้ว่าคุณจะสวมรองเท้าไม่มีส้น
ใช่ครับ
มันก็มีโอกาสเกิดได้
ครับ ก็มีโอกาสได้แต่ว่าปัจจัยส้นสูงก็เป็นปัจจัยที่เสริมนะครับถ้ารีบร้อนด้วยส้นสูงด้วยความไม่มั่นคงเกิดขึ้นที่บริเวณข้อเท้าด้วยก็จะทำให้เกิดล้มแล้วก็พลิกได้ง่ายครับ
อืม แสดงว่าสาเหตุของการจะเกิดโรคนี้ได้ คุณต้องเกิดอาการหกล้ม
ใช่ครับต้องมีอุบัติเหตุร่วมด้วยครับ
อ๋อ คือเพราะฉะนั้นตัดออกไปได้เลย ถ้าใครที่รู้สึกอาจจะปวดข้อเท้าหรือเดินแล้วเจ็บ
ใช่ครับ
ก็คือไม่ไม่ใช่โรคนี้แน่
ครับ ก็จะไม่ใช่โรคนี้แต่ว่าอาจจะมีเหตุอื่นที่ทำให้เจ็บนะครับ
ๆอืมก็เป็นการทำความเข้าใจเบื้องต้นกับการสังเกตพฤติกรรมตัวเองนะคะซึ่งคุณหมอบอกว่าผู้ชายกับผู้หญิงมีโอกาสเกิดเท่าๆกัน
ครับ ครับ พอๆกันครับ
แล้วความร้ายแรงหรือความน่ากลัวระยะเวลาในการรักษา สมมุติว่าเอาแบ่งเป็นข้อเท้าแพลงก่อน
ครับ
ตรงนี้น่ากลัวมากน้อยแค่ไหนคะมันจะส่งผลทำให้เราเราเสียสมดุลในการเดินหรือเปล่า
ก็มีส่วนนะครับก็ในอนาคตถ้าเราใช้งานโดยที่ไม่ได้รักษาอย่างดีก็จะมีโอกาสที่ทำให้ข้อเท้าบวมๆยุบๆได้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้ข้อเท้าไม่มั่นคงเดินรู้สึกว่าไม่ได้สมดุลนะครับถ้ารักษาได้อย่างดีเนี่ยก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ปกติในกรณีข้อเท้าแพลงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกระดูกข้อเท้าหักด้วยเนี่ยถ้าไม่ได้รับการรักษาโดยแพทย์นะครับหรือว่าถ้าหักแล้วเราไม่ทราบเราปล่อยทิ้งไว้มารักษาทีหลังเนี่ยก็อาจจะทำให้สุดท้ายแล้วการหายเนี่ยหายไม่ได้สมบูรณ์นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็จะทำให้การใช้งานเนี่ยอาจจะมีปัญหาในอนาคตรวมถึงการเล่นกีฬาในอนาคตก็อาจจะไม่ได้ศักยภาพเท่าเท่าที่อยากได้ครับ
อืม อ๋องั้นเราลองย้อนกลับมาเรื่องใกล้ตัวเราอีก
ครับ
ดูจากละครอีกแล้วนี่สารภาพ <laughs> คุณหมออาจจะขำ
ครับ
เราเห็นเวลานางเอกคุณข้อเท้าแพลง
ครับ
พระเอกก็จะไปใช้วิธีการอนวดนิดนึงหายแล้ว
ครับ
แล้วในความเป็นจริงอะค่ะสมมติเราเป็นนางเอกแล้วเราล้มจริงๆเราเรานวดแค่นั้นมันมันหายได้เลยไหมคะ
ครับ ก็จริงๆนวดเนี่ยในกรณีถ้าไปนวดสงสัยเขาก็คงสงสัยนะครับว่าอาจจะมีการบาดเจ็บอะไรบ้างจริงๆเป็นการเป็นการเหมือนกับว่าเป็นการดูแลนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าไปนวดเลยแต่ต้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เลือดออกมากขึ้นหรือกระทั่งบวมมากขึ้นได้นะครับจริงๆควรจะต้องพักให้อยู่นิ่งๆนะครับแล้วก็อาจจะต้องใช้ที่ประคองประคองรวมถึงใช้ความเย็นช่วยในการลดบวมลดเลือดออกบริเวณข้อเท้าหรือว่าเส้นเอ็นตรงนั้นได้
อืม อ๋อ
นะครับ
คุณหมอพูดว่ามีเลือดออก
ใช่ครับ
แสดงว่าเวลาข้อเท้าแพลงคือเลือดต้องออก
ก็เลือดมันจะออกด้านในนะครับถึงอาจจะมองไม่เห็นข้างนอกว่าเลือดไหลออกมาสีแดงนะครับแต่ว่ามันออกด้านในทำให้บวมได้บริเวณข้อเท้า
อ
อันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่จะทำให้เกิดข้อแทรกซ้อนได้ถ้าเราไม่ได้ดูแลแต่ต้นอย่างดี
ืม อืมเพราะฉะนั้นบางทีละครก็หลอกเราได้นะคะไปนวดนั่นไม่ใช่ทางแก้นะอาจจะเป็นการเพิ่มอันตรายเพิ่มความร้ายแรงของอาการ
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณข้อเท้าแพลงคุณอยู่นิ่งๆ
ครับอยู่นิ่ง
เป็นเป็นราราชินีไปสักพักหนึ่งก่อน
ๆครับ
แล้วก็รอให้หมอวินิจฉัยน่าจะเป็นทางแก้ที่ดีที่สุดเอาล่ะข้อเท้าแพลงไปแล้วแล้วกระดูกร้าวล่ะคะ
ครับ ส่วนกระดูกร้าวเนี่ยก็พบได้จากการล้มนี่แหละครับที่ว่าไปแต่ว่าถ้า แนะนำว่าถ้ากระดูกร้าวจริงนะครับขอให้ไปตรวจดีกว่าครับจะได้ ทราบแน่ชัดว่ามันหักส่วนไหน แล้วก็รู้แน่ว่าตรงไหนที่จะต้องรักษาด้วยวิธีใดนะครับ เพราะว่าการใส่เฝือกก็สามารถใช้ได้ในกรณีที่กระดูกร้าวหรือขนาดยังไม่เคลื่อนนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้ามันร้าวแล้ว เคลื่อนไปด้วยเนี่ยหรือหักและเคลื่อนไปด้วย อันนี้อาจจะจำเป็นต้องมีวิธีการรักษาที่ที่รุนแรงมากขึ้นนะครับ เช่นการผ่าตัดใส่เหล็กเข้าไปดามอย่างนี้เป็นต้น
อืมเคสร้ายแรงที่สุดที่คุณหมอเคยเจอมา
ครับ
จากกระดูกร้าวเนี่ยค่ะ
ครับ
มันร้ายแรงถึงขั้นไหนคะ
ก็ มีทั้งร้าวด้วยนะครับ ทั้งทางข้อเท้าด้านนอก ข้อเท้าด้านใน และอาจจะมีผิวข้อมีการหักร่วมด้วย อันนี้ทำให้ข้อเคลื่อนออกไปเลยอันนี้นะครับ ก็พบได้ทั้งในการเล่นกีฬาที่มีใช้ความรุนแรงมากนะครับ รวมถึงอุบัติเหตุทาง จราจร อันนี้ก็เป็นอันที่จะทำให้เกิดข้อเท้าแบบนี้ได้เหมือนกันครับ
อืม ถ้าเราจะขอถามคุณหมอในแง่ของคนป่วยแล้วเราต้องการจะแยกแยะว่าเอ๊ะเราเป็นอะไรตั้งสมมุติฐานนะคะว่าการปวดแบบข้อเท้าแพลงกับการปวดแบบกระดูกร้าวแบบไหนจะปวดมากกว่ากันและลักษณะมันต่างกันยังไงคะ
ครับ โดยปกติถ้ามีกระดูกหักร่วมด้วยเนี่ยก็จะปวดมากนะครับ แล้วก็ไม่สามารถลงน้ำหนักเดินได้นะครับ
อืม
ยืนไม่ได้นะครับ
อ๋อ
รวมทั้งการบวมเนี่ยส่วนใหญ่ถ้ามีกระดูกหักก็จะบวมมากนะครับ
อือฮึ
บวมวันหนึ่งไม่ยุบเนี่ยอันนี้ต้องหาสาเหตุแล้วครับว่าเอ๊ะมันเส้นเอ็นฉีกอย่างเดียวหรือว่ามีกระดูกหักร่วมด้วย
อื
ก็ควรจะต้องไปพบคุณหมอนะครับ
ม ค่ะเอาละมาดูในส่วนของขั้นตอนและวิธีการรักษาบ้าง
ครับ
สมมุติเราเป็นก็เราไปพบคุณหมอคุณหมอจะมีวิธีการรักษากับเจ้าข้อเท้าแพลงหรือกระดูกร้าวของเรายังไงคะ
ก็อย่างถ้าเป็นข้อเท้าแพลงธรรมดานะครับ ถ้ามันเป็นกรณีที่ไม่รุนแรงมาก ไม่ได้ฉีกขาดทั้งหมด เราก็อาจจะใช้ผ้าพันหรือว่าใส่ที่ประคอง อันนี้อาจจะพอได้นะครับ หรืออาจจะเนี่ยนะครับ คุณผู้หญิงอาจจะปฐมพยาบาลเบื้องต้นตัวเอง อันนี้ก็ได้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าถ้ากรณีที่มันฉีกขาดหมดนะครับ หรือว่าเส้นเอ็นฉีกขาดมากนะครับ
อืม
บวมมาก หรือแม้กระทั่งมีกระดูกหักเนี่ยนะครับ การใส่เฝือกก็เป็นขั้นที่ขั้นที่ใช้มากขึ้นนะครับ หรือแม้กระทั่งจนสุดท้ายถ้ามันเป็นหักเลยนะครับก็อันนี้ก็สามารถใส่เหล็กเข้าไปดาม ซึ่งจะช่วยให้กระดูกเนี่ยที่มันไม่มั่นคง
อืม
ก็คือข้อเท้าหักเนี่ยนะครับ หายเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็กลับมาเดินได้เร็วขึ้น
ใส่เหล็กเข้าไปดามกระดูกคุณผู้ชมอาจจะนึกภาพไม่ออก
ครับ
ซึ่งคุณหมอมีตัวอย่างฟิล์มเอ็กซเรย์มาให้ดูถูกไหมคะ
ใช่ครับก็มีตัวอย่างฟิล์มครับ
คือไอ้ส่วนที่เราดามนี่คือเป็นส่วนที่ถ้าเราดูจากภาพเดี๋ยวให้ทีมงานเทคภาพขึ้นมา
ครับ ครับ
ที่เราเห็นเป็นเหมือนบันไดบันไดนั่นคือ
อันนั้นก็คือเป็นกระดูกเออเป็นเหล็กที่ดามทางด้านข้างนะครับ ในกรณีนี้ก็คือจะเห็นว่ามีกระดูกหักทางด้านเหนือต่อตัวสกรูสองอันที่ชี้ออกมาทางด้านหน้านะครับ
ค่ะ อ๋อ
อันนั้นก็เป็นอันหนึ่งที่เราเข้าไปดามกระดูกนะครับ
นี่คือเป็นเป็นข้อเท้าของเราใช่ไหมคะ
อ่าเป็นข้อเท้าเป็นฟิล์มเอ็กซเรย์ของข้อเท้าเรานะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็มีหักทางทางด้านในทางด้านนอก ทางด้านนอกก็เป็นเด็กเหล็กที่อย่างที่ว่าไปแล้วเป็นขั้นบันได แต่ทางด้านในเนี่ยก็จะใส่เหล็กเป็นแท่งเข้าไปดามนะครับ
ค่ะ นี่คือเราต้องใส่ตลอดไปหรือว่าแค่ขั้นตอนการรักษา
ก็เหล็กบางส่วนก็ สามารถเอาออกได้ในอนาคตถ้ากระดูกติดแล้วเรียบร้อยดี แต่บางคนเขาก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องเอาออกก็สามารถเก็บไว้ได้เช่นกัน
อืม คุณหมอเราเราไม่ใช่ไอรอนแมนนะคะมันมีเหล็กไปอยู่ในร่างกายเราแล้วมันจะไม่รู้สึกว่าเราเราเดินลำบากหรือ
นะครับ ครับ
คนไข้ทั่วไปคือใช้ชีวิตได้ปกติ
ใช้ใช้ได้ปกติเลยครับเพราะว่าเหล็กเนี่ยมันแนบอยู่กับกระดูกเลยนะครับจะไม่มีความรู้สึกเลยเว้นแต่ว่าถ้าเหล็กมันนูนนะครับในบางครั้งบางคราวถ้ามันมีการนูนหรือมีการขยับเขยื้อนหรือแม้กระทั่งเหล็กบางประเภทที่มันมีความจำเป็นต้องเอาออกเราก็จะแนะนำเอาออกหลังจากที่กระดูกติดแล้วเช่นหกเดือนขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อ อืม ค่ะ อืม นี่คือการรักษาในเคสที่อาจจะดูร้ายแรง คือต้องดามกระดูก
ใช่ดูร้ายแรง
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้คุยคุณหมอบอกว่ามีโอกาสที่ไปเป็นที่นิ้วเท้าได้เหมือนกัน
ใช่ครับอย่างรูปที่ที่ขึ้นนะครับก็จะมีบางอันที่เห็นว่ากระดูกนิ้วเท้าที่ห้าเนี่ยนะครับก็จะมีการร้าวหักอันนี้ก็เกิดจากการพลิกล้มได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็พบได้อยู่ประปรายนะครับ
ค่ะ อื ม อันนี้คือคนละอันกับนิ้วซ้นเวลาเป็นที่มือ
ใช่คนละอันกับนิ้วซ้นแต่อันนี้คือหักร้าวเลยนะครับ
แล้ววิธีการรักษานี้เราต้องใส่เหล็กดามมันไว้ไหมคะ
อ่าถ้าอย่างนี้เนี่ยสามารถใส่เฝือกได้ก่อนนะครับถ้ากระดูกติดแล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องไปดามนะครับ
อ๋อ อ๋อ ก็คืออันนี้ก็เกิดจากการล้ม แต่ว่าก็ไม่ร้ายไม่ร้ายแรงเท่ากับการใส่เหล็ก
จากการล้มแต่ว่าก็เกิดจากการบิดของข้อเท้าเหมือนกันแล้วทำให้กระดูกบางส่วนเนี่ยบิดหัก แต่ไม่ได้เกิดโดยตรงที่ข้อเท้ากลับกลายว่าเป็นเกิดกับกระดูกที่ส่วนปลายกว่าข้อเท้า
อ๋อ เพราะฉะนั้นแล้วคือดูเหมือนว่ามีมีทางรักษาได้แหละ ถ้าคุณไม่ถ้าคุณไม่นิ่งนอนใจ
มีทางรักษาได้
แล้วก็ไม่ใช่โรคอะไรที่ร้ายแรงเกินไปนัก
ใช่ครับ
จากประสบการณ์ของคุณหมอเอง เราจะมีคำแนะนำสำหรับผู้ป่วยหรือคนที่เคยประสบเหตุแบบนี้ยังไงบ้างคะ
ก็เริ่มต้นก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ
<laughs> อาจจะเริ่มกังวลแล้ว เอ๊ะ ควรจะไม่ใส่รองเท้าส้นสูงดีไหมนะ
ครับจริงๆใส่ได้นะครับแต่ว่าก็ต้องให้ระมัดระวังนะครับ
ค่ะ
ในเมื่อเราทราบว่าปัจจัยของรองเท้าส้นสูงเป็นอันหนึ่งที่จะทำให้เกิดอาการเกิดล้มได้นะครับเราก็ต้องไปลดปัจจัยอื่นนะครับเช่นการเดินที่รีบร้อนนะครับหรือว่าทางเดินที่ไม่เรียบหรือแม้กระทั่งแสงสว่างในทางเดินที่มันไม่ดีหรือว่าสภาพรองเท้านะครับอันนี้เราสามารถปรับได้รวมทั้งถ้าเราได้ออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอเนี่ยเราจะรู้สึกว่าการเคลื่อนไหวมันคล่องแคล่วแล้วก็สามารถรักษาสมดุลได้ดีอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะลดความเสี่ยงในการล้มได้ครับ
อือฮึ ค่ะ แล้วสำหรับคนที่เคยเป็นแล้วรักษาหายแล้วจะมีโอกาสที่กลับมาเป็นซ้ำได้ไหมคะ
ก็โดยปกติถ้าหายไม่สนิทนะครับแล้วก็เส้นเอ็นบางส่วนมันยังไม่ได้กลับมาคืนสู่สภาพเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วยังไปใช้งานต่อหรือว่ายังไปเล่นกีฬาต่ออันนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นซ้ำนะครับซึ่งก็จะทำให้ข้อเท้านั้นบวมๆยุบๆไม่หายอยู่ได้เป็นหลายๆเดือนครับ
ค่ะ ซึ่งอาการปวดจะปวดแค่ตรงส่วนของข้อเท้าหรือมันมันจะมีลามไหมคะคุณหมอ
ก็ส่วนใหญ่ไม่ลามนะครับก็จะอยู่ที่บริเวณข้อเท้าที่เท้านะครับหรืออย่างมากก็แค่ขึ้นมาถึงครึ่งหน้าแข้งนะครับไม่เลยไปกว่านั้นนะครับ
อื ม ค่ะ ก็ดูแลตัวเองปรับเปลี่ยนพฤพฤติกรรม
ครับ
ซะ ณ ปัจจุบันนี้สมมุติว่าถ้าเราเป็น เราจำเป็นไหมคะว่าเราจะต้องพุ่งตรงไปหาหมอกระดูกเลยหรือหมอที่มีความเชี่ยวชาญหรือเราไปเราไปที่ไหนก็ได้
ครับก็ในโรงพยาบาลที่ที่พร้อมนะครับก็สามารถไปพบคุณหมอกระดูกได้เลยนะครับหรือไม่ก็ถ้า อย่างไรก็ตามเนี่ยอย่างน้อยให้คุณหมอที่ดูทางด้านฉุกเฉินเนี่ยเขาประเมินก่อนก็ได้นะครับว่า อันนี้เป็นรุนแรงแค่ไหน ถ้าเขาสงสัยว่ามันมีความรุนแรงมาก หรือมีกระทั่งกระดูกหักเนี่ยเขาก็จะส่งต่อไปหาคุณหมอกระดูกได้เช่นกันครับ
อืมก็คือขั้นต้นไปให้แพทย์ทั่วไปวินิจฉัยหรือพยาบาลก็น่าจะพอรู้อยู่แล้วว่าเป็นอาการอย่างไร
ครับ ครับ ครับ
แล้วต่อมาก็จะนำคุณอะส่งไปถึงคุณหมอ
ส่งต่อไป
ซึ่งก็ไม่ได้มีอันตรายร้ายแรงไม่ไม่มีใครเสียชีวิตด้วยอาการ
ไม่มีครับ ไม่มีเสียชีวิตด้วยอาการข้อเท้าแพลงหรือว่า
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงขั้นแบบกระดูกหักขึ้นไปไม่ไม่ใช่
ไม่มีครับ
เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจก่อนว่าไม่ไม่ใช่โรคที่ร้ายแรง
ไม่ใช่โรคที่ร้ายแรง
แต่พบพบบ่อยไหมคะถ้าถามสถิติ
พบบ่อย อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่พบบ่อยนะครับ ยิ่งชีวิตเร่งรีบในทุกๆวันนี้นะครับ
อืม
ก็จะพบเป็นอยู่เจอคนไข้อย่างเงี้ยทุกวันเลยครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าวัยอะคะส่วนใหญ่เราจะพบเป็นวัยวัยไหนที่เป็น
ก็ถ้าข้อเท้าแพลงนะครับ เราพบในวัยรุ่นหรือว่าในวัยทำงานนะครับ แต่ว่าถ้าข้อเท้าหักเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวเนื่องกับกระดูกบาง หรือกระดูกพรุนนะพรุนด้วยนะครับ
อ๋อ
ก็อันนี้ก็จะทำให้พบว่ามีการหักของกระดูกทางด้านนอกของข้อเท้านะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะยิ่งทำให้ไม่สามารถเดินได้ หรือไม่สามารถจะใช้ชีวิตประจำวันได้ในผู้สูงอายุครับ
อืมแสดงว่าถ้าใครที่มีภาวะกระดูกเปราะแตกง่ายคุณก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังคูณสองคูณสามไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งเราก็ต้องรู้จักตัวเองด้วยว่าเราเป็นคนที่มีภาวะและการดำเนินชีวิตอย่างไรถูกไหมคะ
ใช่ครับ
และโดยส่วนตัวคือหมอเป็นเป็นคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกด้านนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ ด้านกระดูกและข้อครับ
อืมซึ่งข้อเท้ามันเป็นเหมือนคือเราเคยได้ยินคนทั่วไปบอกเสมอว่าชีพจรเท้าเป็นจุดที่สำคัญที่สุด
ครับ
เพราะเราต้องใช้มันเดินในทุกๆวัน
ใช่ครับ
ความสำคัญของข้อเท้ามันสำคัญกว่าข้ออื่นๆยังไงคะคุณหมอ
ก็จริงๆข้อเท้าก็เป็นตัวรับแรงจาก ร่างกายหรือรับน้ำหนักของร่างกายทั้งหมดนะครับรองลงมาจากข้อเข่าแล้วก็ข้อสะโพกนะครับเป็นส่วนปลายสุดนะครับ
อืม
ก็มันจะทำให้เราสามารถ เดิน เลาะเลี้ยวซัด เลี้ยวไปเลี้ยวมาอย่างเงี้ยได้เนื่องจากข้อเท้าเราสามารถบิดไปบิดซ้ายบิดขวาได้นะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้มันจะทำให้เราคล่องตัวมากขึ้นนะครับ ถ้าข้อเท้ามีปัญหาความคล่องตัวจะลดลงเลยนะครับนะครับ แล้วก็การรักษาสมดุลหรือว่าการที่จะพยายาม
อืม
ทิ้งน้ำหนักลงไปเพื่อ ไม่ว่าจะเอี้ยวตัวหลบหรือว่าการใช้งานจากกีฬาเนี่ยก็จะเป็นปัญหาได้ ถ้ามันมีการบาดเจ็บที่ข้อเท้าหรือว่าข้อเท้าไม่ดี
แล้วแบบนี้คนที่อ้วนเกินไปแล้วข้อเท้าเล็ก
นะครับ
มีความเสี่ยงที่จะเป็นได้ไหมคะ
ก็จริงๆคือคนที่อ้วนนะครับ น้ำหนักตัวหรือว่าจุดศูนย์ถ่วงจะอยู่ด้านบนเป็นซะเยอะนะครับ
อืม
ถ้าข้อเท้าไม่มั่นคงหรือข้อเท้าเล็กข้อเท้าเล็กเนี่ยนะครับ มันก็จะมีการโอกาสที่จะเอียงหรือโอกาสที่จะเสียสมดุลได้ง่าย อันนี้ก็ก็เป็นอันหนึ่งนะครับที่เราจะต้องแนะนำให้เขาลดน้ำหนักนะครับ
อ
หรือไม่ก็ต้องบริหารส่วนล่างให้ดีให้แข็งแรงแล้วก็มั่นคง
ื ม อืมค่ะก็เป็นคำแนะนำง่ายๆจากคุณหมอนะคะที่ดูแลตัวเองรักษาสมดุลในชีวิตของตัวเองให้ดีค่ะโรคข้อเท้าแพลงกระดูกร้าวไม่ใช่โรคร้ายแรงรักษาได้แต่พบบ่อยเนื่องจากอะไรเนื่องจากพฤติกรรมของเรา
ครับ
ที่ผูกติดกับความเร่งรีบในสังคมปัจจุบัน เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำช้าได้ก็ทำไปเถอะค่ะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของคุณผู้ชมเองนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับอาจารย์นายแพทย์ลิขิตรักพลเมืองที่มาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับสุขภาพให้กับคุณผู้ชมผ่านทางรายการ Lady First คุณหมอขอบคุณมากๆค่ะ
ครับครับ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันก่อนครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจรออยู่กลับมาติดตามได้ช่วงหน้าค่ะ